เห็นเหรอ รับประกันช่วงนึงนะ แต่ตอนนี้ไม่รับ
น้องอันมาด้วยแบบหยุดเหรอ
ไปหมดแล้วเว้ย
เจ้าเขาอะไรพามา เปลี่ยนเวรแล้วก็ลามาเจ็ดวัน
จะหมดเนี่ยเตรียมเลยเตรียมเลย
ทำทีนึงนะเหนื่อยมากเห็นแค่น้ำสีฟ้า แต่ไม่ได้เห็นปลานะ
เออแต่เขาเรียกอะไรบูบูอย่างที่ตุ๊กว่าแต่เราเราก็เห็นในเฟซเนี่ย
อาหาร
นึกนึกอยู่นะ นึกว่ามันใส่ไปแล้วปลา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แปดเลยจำเล่น
แต่แต่หนูก็ไม่รู้ว่า
ไปทำข้าวใช่ไหม
ต้นนิ้วใช่ไหม
ราดหน้าจานละบาท
ไอเดียค่ะของเราอ่ะ
ฉันมองกล้องดิฉันน่ะสวยฉันไม่สวยฉันมองกล้องสิคะไม่
คือไม่ให้มองเห็นสะพานซึ่งจะสวยเพราะเราดูเองไม่ได้
คืออย่างอย่างอย่าง แล้วมันจะมองเห็น คือจริงๆแล้วทำเลของของตุ๊กอ่ะ
ไม่มาแต่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าอยู่ใน
หลับคาน่องไก่ที่เด็กเพื่อนอ่ะก็
จะผ่านสะพานแล้วมองไปหน้าน้ำไก่
มาลอยกระทงที่บ่อทองหลับคาน่องไก่ที่ดูดิ
แต่ว่าเล็กอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ไปเกาะของไอ้เจ๋งเนี่ยที่มีสารนู้นอ่ะถ้าของไอ้เจ๋งก็ทำเสร็จสวยนะมันจะมองไปของ ของเจ๊แมว ข้ามไปของเจ๊เล็ก ของไอ้ ไอ้เสง ไม่ไม่มันเป็นเป็นที่เป็นที่กางเต็นท์อย่างเดียวเออวันไหนมาเราเนี่ย ไปกางเต็นท์
พาไปอะไรของช้าง
ไม่ไม่
เดินทุกวัน
ไอเนี้ยอยู่อยู่ตรง บ้านแมวเนี่ย
เนี่ยใกล้ๆเยื้องเพื่อบ้านนี้มัน
ตัวเนี่ย
มันจะไป
แต่แต่ต่อไป
เปียกันจะไปกินทุเรียน
เราว่า
ไปแล้วบ้านนี้แต่รับ
แก้ไขยังไงได้แก้ไขไม่ได้ ต้อง แต่ว่ามันแต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ตัวเราเอง
ค่าชีวิตเขา อะไรเงี้ย
ตัวเราเองที่จะรู้สึกไม่ดี
ใช่นั่นแหละเพราะมันมันเหมือนกับว่าเขาเขาตัวนึงมันจะเหมือนกับชีวิตของเรา แต่ทีนี้ว่ามัน
ไล่มันมาอะไร
คุยกัน
ไปแปลงแต่ลูก แล้วแปลงนั้น
มีมาไม่กี่ปี
จ้า จ้า
ใช่
ช้างนี่ช้างป่าหรือช้างป่า
ทั้งป่าปล่อยคนจะ
ป่า
กินเบียร์สองแก้วเองสองสองแก้วยังไม่หมดเลย
แต่บางคนเขาก็พูดว่าคำว่า
จ้านั่งคุยกัน
ว่าเขาซื้อช้างตัวเป็นล้าน
เปลี่ยนแก้วที่สอง
มีช่วงช่วง
เข้าใจปะเสร็จแล้วอะไอ้เจ้านี้อะไอ้คนสวนนะนะมันพูดว่าไงรู้ไหมมันบอกว่า โอ้ถ้ามานะโหจะขอลูกไปเลี้ยงเลยอะไร
เออ ท้าทายแบบนี้ท้าทายไม่ได้เขามีแบบมันมีหูทิพย์นะ
คืนนั้น
เออ
เฮ้ยแต่พูดถึงนะมันไม่น่าไงเข้าใจปะแล้วคืนนั้นอ่ะมันมามันมากินไอ้มะพร้าวฉันนั่นแหละที่สวนมันยังพูดเลย
ที่ที่เขาอยู่ประมาณร้อยกว่าไร่เราไปติดอยู่บนช้างเราก็ไป
คือใครใช่ใช่
แต่เราอะเข้าไปแล้วเราอยากจะทำให้มันดีแล้วมันจบ แล้วเราเราป่าแล้วก็ตรงยางข้างๆ
เจ้า
เนี่ยชีวิตคนที่อยู่ มีป่า
เดี๋ยวนะคะลูกแป๊บนึง
จ้าก่อน
อ่าอย่างเงี้ย
วายย่อสวยๆวายย่อวายย่
วายย่อด้วย
เป็นไง
ย่อย่อย่อด้วย
ไอ้เนี่ย
ขาน่ะขายังไม่ย่อเอาไว้ไง
ถอนสายบัวยังไงคะ
ไว้ย่อยังไงเห็นไหมย่ออ่ะย่อย่อย่อไปแล้ว
ไปย่อห้องเรา สายตาแอบดู
ไม่ไม่เขาเปลี่ยนเยอะ
แป๊บนึงนะคะลูก
นี่เรียกลิง
หนมหนมหนม
หอมกันเร็วหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
ทำประตูก่อนล้างประตูก่อน
กอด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 
สวยเว้ยสวยเว้ยสวยสวยสวย
หอมหนึ่ง อากงยังไม่ได้กอดใช่ไหมเนี่ยอากงยังไม่ได้กอดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หนักนะ
เขินเขิน
รอเนี่ยเราจะมาเนี่ย
ไอเดียไอเดียหนมเร็วหนมหนม
อ่ะแม่ป้อนมาอ่ะกับนมมา
ใช่
ไอ้นี่นะ
อร่อยมาก
อยากคุยว่าใครมาแล้ว
แล้วกลับกลับไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหมแม่กลับแล้วมาเอาไหมกัด
เมาเบียร์เนี่ยตาแบบเนี้ย
ด้วย
เอาเห็นเห็นมานี่แล้ว
เขินใช่ไหม
ได้มาป่ะ
มันไม่กรอบแล้วดิกรอบนะพี่จุ๊บกรอบอยู่ไหมกรอบกรอบยังกรอบอยู่เลย
อ๋อโอ้ยไม่รอเลยเราก็เพิ่งจะโผล่
เขิน
เออเออจำได้หมดไหมเนี่ย
เอาแล้วจะไปอันนี้
แม่แม่แม่
มาหาแม่มากินท้าไข่กันแล้ว อุ้ยอร่อยจังเลย
ใครอีกแล้วเนี่ยใครอีกแล้วเนี่ย ผู้ใด
เก่ง
ห้องกออาจจะไม่ชิมเท่าไหร่ถ้าห้องขอเราอาจจะชิม
รัชนี
ขออนุญาตยังไงก็ไม่ได้
อยู่ห้องเธอ
ตัวป้อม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 น่ารักน่ารักหน่อยสมัยก่อนอ่ะป้อม
แต่ก่อน
ป้อมเลยป้อมเลย
จัด
เอ๊ะผอมนั่นเราเนี่ย
แต่แต่ถ้า
ว่าได้ชมปั๊มนี่อัพทันทีเลยเนี่ย
ได้
เฮ้ยน่ารักน่ารักตอนเด็กคนป้อมเลยเราอะ
โอยตามไม่รู้จักจำได้ทุกคนเลย
แต่รักนะรักนะ
เรา
เฮ้ยเฮ้ยว่างมาเจอกันหน่อย
เรานี่จำได้แบบเฉพาะสาย
เออ
ห้องขอเนาะ
สี่สิบหกแล้วนะเว้ย อย่าบอกว่ารอหกสิบสี่นะนานไป
เอออยู่ห้องกอ
สามหก
จำจำได้ยังจำได้ยัง
แววก็อยู่ห้อง
จำจะไม่ได้โกรธเว้ยเราเราสนิทกันนะเราสนิทกันนะอย่านะ เราสนิทกันนะเราจำได้ตอนเช้าอ่ะเราอ่ะไปกวาดห้องพร้อมพร้อมกันเลยจะหมดเนี่ยเตรียมเลยเตรียมเลย
เอามีทีนึงนะเหนื่อยมาก
แตงกวาให้แม่
เออเดี๋ยวไปจันทร์เดี๋ยวไปเจอกัน
นิดเดียวเองแต่ด่านเยอะนะ
ห้ามบ้วนนะห้ามบ้วนทิ้งนะ
กูจะเขาจะ
ห้ามบ้วนนะบ้วนแม่ตีนะ
นี่อะไรของของ
เจริญจะจะพี่หัวทองมั้ง
น้ำอ้อย
เนี่ยคาดไหวเลยนะ แล้วเท้าเนี่ย พอพอพอเอาอ้อยลง วางวาง ฉีกฉีกฉีก
สองทุ่มสามทุ่มอ่ะ
แม่
เช้าไม่นอน
เฮ้ยแม่แม่เราทำเองนะ
เธอไม่เคยจำเนาะ
ไปสักเว้ย
เฮ้ยลุยนะทุกคนลุยนะ
ไม่มีแม่ขายนะ เขาเรียกว่า ออกมา ข้าวก็ทำแม่ปลูกใช่ไหม
ทำไม่ได้
ไม่รู้หรอก
จะบัตรจ้อย
ไม่ไม่โดน
นานๆ
เอาเราประตูก่อน
ให้มันเกรงใจ
ไอเดียเขามันไม่หนาวมากเลย
เราไม่บอกว่าไม่ไหว
ใช่ผมบอกว่าไม่ไหวไอ้เราอายุเยอะกว่า
เด็กไม่กับ
แต่เหมือน
ปืนมา
เหมือนมวยอ่ะนะเหมือนมวยมวยเหมือนกันถามจริงก็พอเราเยอะ เยอะจริงแต่เราเก๋า
เคยเจอไหม
ลูกเขมรลูกหมู
เห็นไหม
แต่เราต้องระวังระวังระวังตัว มีเหมือนกันตอนนี้มีรวมตัวมากร้อยร้อยร้อย
โอ้ก็เห็นนะมันรวมตัวกันได้เยอะ
เมื่อก่อนเนี้ยมันรวมตัวนะกับร้อยคน
กลางใช่
เขมร
เอาแล้ว
แต่ผมว่า ร้อยกว่าคน ผมรอกันในบอก
ฟอนฟอนเร็ว
แต่ผมว่าคนจริงๆไม่ออกมาเลยจับ แต่ผมก็ไม่มีหรอก โอ้มัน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 ไอ้
โอ้สวย
รอเดียว
เลยที่แปดสิบเก้าเมื่อก่อนนี้ที่แปดสิบเก้าใช่ไหม สามบาทเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อน แล้วเสียพอเป็นรถไหลขึ้นมาแล้วขึ้นยี่สิบกว่า คือ แล้วมันต้อง
ไอ้โถโถยาวอ่ะ
โอ้มาแล้วชุดไทยมาแล้ว
โอ้ยสาวเรา
จะรออยู่
นายนายเก็บข้าวเยอะที่สุดนะ เอาเลย เดี๋ยวคุณนายแล้วโดดน้ำนะคุณนายนะ
หาหาโจงกระเบนอีกตัวนึงไม่เจอ
อ่ะลุกถ่ายรูปกับป้าตุ๊กหนูป้าตุ๊กมาแล้วนุ่น ป้าตุ๊กมาแล้ว
ลอยกระทง
อ่า
อุ้ยไม่ได้
นู่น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 ป้าตุ๊กมาแล้วนู่น
วันนี้ชุดลอยกระทง
โอ้วันนี้ป้าตุ๊กอีกแล้ว
ไม่รู้ใช่ไหม
อ่ะป้าป้าถ่ายรูปกับป้าตุ๊กเร็ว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 
หนูลอยแล้วเหรอ
ถ่ายรูปลอยลอยแล้วค่ะ สวยกว่า
เก่งมากเลยนะ
เอาผมถามอยู่ว่า
หลับหลับ อ๋ออยู่บนรถไม่หลับเลย เพราะว่าเขาหลับไปช่วงเที่ยงตื่นประมาณ
เออจริง
อ๋อถึงได้มาบ่ายสามเนี่ยรอนางตื่น รอหมูน้อย โอ้ยนั่งตรงนี้ตรงกลางค่ะ นั่งตรงกลางค่ะไม่ยอมไม่ยอมจะทำเองจะทำเอง นั่งตรงนี้ค่ะอ่ะคุณพ่อถ่ายรูปค่ะทำท่านี้กันถ่ายรูปค่ะทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้ ไหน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 ท่าไหน
นี่นี่ท่านี้
ดูดูดูประตู อ่ะน้องทำแบบประตูสิทำค่ะ อ่ะทำ
นี่แบบนี้
อ่ะทำอย่างนี้
บัวบาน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 ก่อนบัวบาน
อ่ะดอกบัวบานอ่า ทำเหมือนป้าตุ๊กเลยค่ะ ดอกบัวบาน ยิ้มดอกบัวบานก่อนป้าตุ๊กเห็นไหมป้าตุ๊กค่ะอ่ะดอกบัวบานตรงนี้อ่ะดอกบัวบาน
อ่ะ mini heart
mini heart mini heart
mini heart อ่ะยื่นไปข้างหน้า
ยื่นไปข้างหน้าด้วยยื่นไปข้างหน้า mini heart
mini heart
นี่ไงนี่ไงที่พ่อสอนทำทำไงคะ mini heart
mini heart โอ้ยเก่งจังเลยลูก อันนี้นี่นี่นี่
อ่ะยังไงยังไง
อันนี้นี่ค่ะยังไงยังไงทำแบบนี้ได้ไหม
ยังไงยังไง
ทำแบบนี้ได้ไหม
มาเร็วทางนี้ลงมาลงมา
ทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้
หนูไปยืมไฟแช็กจาก พี่เขาหนูยืมไฟแช็กจากพี่เขา เสียง
คิดว่าอย่างนี้ง่ายกว่านะ แบบนี้
ใช่แบบนั้นง่ายกว่า
นี่แบบนี้ง่ายกว่านะ
นี่เนี่ยดูดู
ได้อยู่ก็ดันให้สว่างเลยละกัน โอเค อ่ะ คัด โอเค
แบบนี้ก่อน
เอาที่มัน
แป๊บนึงนะ
เชิญมาเสาแล้ววัน
ให้หลับด้วยให้คุณพ่อด้วย กินยังไงเนี่ยงง เหรอ
ครับ
รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแล้วมวยตาไว
แจกรุ่นแจกแจกเงินเงินเงินนั่นแหละ ไปมั่งไม่ไปมั่งเลยบอกไป
วันหนึ่งที่แบบไปเจอเพื่อนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้พรเทพแม่อยู่ตรงนี้นี่หว่าโอ้ยแม่อยู่ตรงนี้นี่หว่าคือแบบ ต้องมีความรู้สึกแบบสมจิตอยู่ตรงนี้คือแบบบางคนคือแบบต้องแบบเฮ้ยทุกอยากเจอนะแล้วอยู่ดีๆก็เจอตั้มในเฟซทุกคนเนี่ยทุกเจอในเฟซหมดเลยนะแล้วตุ๊กก็มีความรู้สึก
นี่มาจากเจ็กเห็นเจ็กก่อนเลยเข้าหาเจ็กก่อนเลย
แล้วเราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยวันหนึ่งนะ ไม่รู้แหละคือคือตุ๊กก็อยากเจออยากเจอเพื่อนแต่จริงๆอะอยากเจอหลายคนมากกว่านี้นะแต่วันนี้มาได้ขนาดนี้ก็ดีใจนะ เนี่ย
สามสิบหกสามสิบสองปีฮะ
สามสาม
สามสามปี
ทำได้ไงฮะ
นะ
สี่สิบหกแล้ววะ ทำได้ไงวะ
ก็ดีใจดีใจนะ คือ ไม่รู้หรอกคือตุ๊กอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดตามเพื่อนทุกคนมานานมากแต่ถามว่า เจอเพื่อนนะบอกได้เลยนะดีใจแต่สิ่งหนึ่งที่กลัวเลยเพื่อนจะคุยกับกูก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีคนอ่ะก็ชอบหาว่าแบบอย่างนู้นอย่างนี้พูดไปจนเราแบบ แม่งเอ้ยกูคนนี้แหละ
จะไม่ยอมมา
เข้าใจป่ะคืออย่างเราอะเราไม่เราบางทียังจำชื่อเพื่อนไม่ค่อยได้แต่ถ้าพูดถึงว่าวันนั้นเล่นอะไรกันเอายอมรับนะว่าจำได้ เพราะว่าเราเลิกเรียนเนาะเราก็กลับบ้านเราจะไม่ได้คุกคีกับใครเลยอะ
คนที่ขา
นั่นแหละแล้วแม่เรากับเตี่ยเราอะจะมีคนแบบว่า ชอบให้ให้เราอะให้ให้ให้ สอนให้เราให้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่โรงเรียนเลยนะแม่จะชอบแบบทำกระเพาะปลาทำอะไรไปให้ให้ทุกคนกินแล้วก็แม่เตี่ยจะแจกสมุดใช่ไหมเตี่ยจะแจกสมุด
เด็กปีใหม่
แล้ววันเต้นอ่ะชอบมากเลยเนาะวันเต้นเนี่ยทุกคนจะบอกว่าแม่งขี้เหร่ว่ามันอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยแต่ครูบอกว่าไม่ใช่หรอกให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่าเหมาพวงมาลัย แล้วเตี่ยก็ไม่ใช่แบบให้ทุกคนเดียวไงเตี่ยให้ทุกคนเลยถูกป่ะเหมาลาวเนี่ยเหมาลาวเนี่ยเตี่ยให้ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเออทุกคนมีความรู้สึกแบบเตี่ยเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กจนเรามาซึมซับจนทุกวันนี้ยังบอกว่าไม่รู้หรอกถ้าตุ๊กมีโอกาสนะตุ๊กก็อยากชวนเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน ถามว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบางทีเรากลัวเรากลัวเพื่อนมองว่าเราแบบเฮ้ยแม่ง อวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่บอกได้เลย
บอกแล้วนะ
ตุ๊กไม่แบบ
จะรบกวนอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่นะคือแบบจริง ๆ แล้วอะตุ๊กอะมีมีมีคนที่ตุ๊กดูแลเยอะแต่เพื่อนตุ๊กตุ๊กจะดูแลไม่ได้หรอวะอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบ
แต่วันนี้ก็หมดเยอะนะก็ขอบคุณตุ๊กมาก
ไม่หรอก
ใหญ่
ยินดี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 นะ
ตุ๊กหน่อย
ขอบคุณครับ
เขากล่าวนะ คือคือ memory ทุกคนอะนะมันจะจำจะจำได้ตอนตอนประถม แล้วก็ก่อนจบจบสุดท้ายของชีวิตมันจะจำแค่นี้จริงๆทุกคนจำได้แต่แต่หน้าตามันเปลี่ยนเลยจำไม่ได้ แต่ถ้าบอกว่า
สามสิบสามปีแล้วมันจำ
เฮ้ยเจ๊เปลี่ยน
เฮ้ยไอ้นี่ชื่ออะไร
เจ๊จะพูดชื่อตรงนั้นไหน
เนี่ยน้ำจำได้จำแม่น
เอออันนี้จำได้จำได้
เราสนิทกันมาก เนี่ย ราตรีโอ้โหเนี่ยน่ารักมาก จำได้
เห็นจำได้เลยใช่ไหม
ใช่จำได้
คือหน้าตาที่ไม่เปลี่ยนเลยเลยโอ้
จริงจำได้นี่จำได้
แล้วก็บอลก็ไม่เปลี่ยน
เออไม่เปลี่ยนจริง
เหมือนเดิม
ดังนั้นมันมัน บอกตรงว่า
เฮ้ยแต่ตัวก็สวยขึ้นเฮ้ย
สวยกันไหนอะไรเขาคนเดียว
มันก็สวยขึ้นเนี่ย
ขอบคุณมากมากขอบคุณราตรีขอบคุณหลงนะและขอบคุณเพื่อนทุกคน
ใช่หลงนี่แหละ
ได้เจอกันนะดังนั้น
เพื่อน
ใช่ connection ที่เราเจอกันวันนี้มันใช้ได้เข้ากลุ่มไหม
ถึงแม้มันจะน้อยคน
เดือดร้อนคุยกัน ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินแค่แค่ชี้ว่าคุณติดปัญหาอะไร ชี้ท้ายคุณหน่อยแล้วก็ไปก็จบ
ช่วยช่วย
อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราติดต่อกันแน่นอน ต้องการถมที่อยู่นะอย่างเงี้ยครับมันมันมันแค่นี้เอง
มีอะไรก็
ใช่
บอกกล่าวกัน
นะอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ด้อย
อย่างเงี้ย
นะเขาจะแบบอุ้ยหาเพื่อน
ถ้าผมสร้างร้านใหม่
เขาจะแบบเนี่ย
ผมใช้กระจกเยอะอลูมิเนียมเยอะไปแน่เนี่ย
เขาก็เสนอตุ๊กอยู่ แต่บังเอิญตอนนั้นน่ะด้วยความที่ว่าพี่ต้อมอ่ะเขาก็มีรู้จักไงแล้วเขาก็อยากมาช่วยดูให้นายตุ๊กก็เลยบอกอ๋อได้เลยยินดีเพราะว่าเขาเขาก็อยากดูแลพี่ต้อมไงตุ๊กก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไร
แต่
ก็ยินดี
ใช่
แต่ถ้าเกิดต่อไปมีเราก็ต้องอุดหนุนเพื่อนช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
แต่ด้วยความเป็นเพื่อนบางทีอ่ะมันไม่ต้องมาอุดหนุนกันหรอกแค่ขอแค่ไอเดียนิดหน่อยคิดคิดคิดคุณหน่อยนั่นเอง
ช่วยกันคิด
ไปดูหน่อย
อ่ะแค่สมมติว่าคุณมีอ่ะมีเสนอมาสองสามเจ้าเฮ้ยเพื่อนโอเคไหม
อาชีพ
แค่นั้นเอง
ช่วยช่วยกัน
ดังนั้นถึงถ้าเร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 าจะไม่ connect เรื่องธุรกิจกันแต่เราก็มากินกันเราก็คุยกันได้ นะ สี่สิบหกปีแม่งแก่มากนะ
โอ้โห
อ่ะเฉลี่ยปีเท่าไหร่เฉลี่ยปีเท่าไหร่คือคนอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบก็ไปแล้ว
เออ
เจอกันได้นี่สุดยอดนะ
นะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหลง
และขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โคตรซึ้งเลยโคตรซึ้งเลย ไม่รู้ไม่รู้ว่าตุ๊กมันจะเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ไม่รู้
ตุ๊กตุ๊กบอกอย่าบอกใครนะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์บอกเราคนเดียวบอกอย่าบอก
ผมว่าผมว่าเซอร์ไพรส์มากกว่าเจออย่างเงี้ย
เอ อเราก็เซอร์ไพรส์เราเราไม่คิดว่าจะมาเจอตั้มไง
พอตั้มโทรมาเขาเอ่ยชื่อออกมาเลยไม่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่เป็นไรผมมาเจอผมก็เซอร์ไพรส์ผมเองอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เราไปเจอกันที่โรงเรียนเยอะ
นั่งงงอยู่ตั้งนานว่าใครวะคนเนี้ย
เนาะ
เออถ้าไม่บอกนี่คือว่าตั้มนี่คือแบบ
ประธานนักเรียนไหมคะ
เออประธานนักเรียน
เป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
ใช่
แต่ action มาทางรองประธานเยอะกว่านะดูแล้วเสียงดังมากกว่า ว่าเสียงดังไม่ได้
แบบเสียงนี่แบบเป็นแบบงงๆนะ
เราประธานก็เสียงดังไง
ไอเรา
ไม่เจอนานเนี่ย
มันละของเราอ่ะ
เป็นประธานหรือเปล่าตอนเรียนสันนิษฐานว่าเออ
จำได้เลย
แล้วเสียงดังไม่ใช่จริง
ผมจะไม่เคยพูดถ้าประธานเสียงรองประธานเสียงดังมา
เขาแต่งตัวเนี้ย
ตามนั้นเลยครับ
คนจะจำได้ว่าเขาแต่งตัวเนี้ย เขาเป็นประธานที่แต่งตัวเนี้ยมาก เขากางเกงเขานี่แบบไม่มีไม่มีหลุดไม่มีหลุด
แต่แต่นี่เสื้อลูกเสือตลอดปี
อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อนะดูได้เลย ไปสุที่เกณฑ์แกใส่ชุดลูกเสือฉันจำได้อะ
เขาคนละชาติ
เฮ้ยเราคิดว่ารอบหน้าถ้าเรานัดกัน
เดี๋ยวกล้วยกลับแล้วเหรอ
เพื่อนน่าจะมาติดกับเราเยอะ
อ๋อนึกว่าใส่ชุด
น่าจะติดกับเยอะกว่านี้ เพราะความสนุกมันเกิดขึ้นมากกว่านี้
เออ
ว่าใส่ชุด
ใช่
ใช่
เราเราเราต้องพิจารณาว่าเราเรามองไปเนี่ยเราเจอแล้วเราเราได้อะไรบ้างเราเจออะไรบ้าง
มันไม่ได้มีวันที่ง่ายๆนะ
อยากรู้อยากรู้เปล่าวันที่ผมที่ผมทำไมผมต้องต้องตามทุกคนมา ที่ว่ามามาตามหาเพื่อนทุกคนเพราะอะไรวะ น้ำใจ เออน้ำใจคือเราเวลาเราได้รับอะไรจากตอนเด็กๆอ่ะ อย่างตุ๊กอ่ะเราเดินเราเดินมาจากวังลีใช่ไหมมาโรงเรียนอ่ะ ไม่แล้วเราแล้วแล้วเราไม่มีเราเราเดินมาใช่ไหมตุ๊กขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา ตุ๊กแค่แค่ตุ๊กรับเราอ่ะจากจากกลางทางอ่ะมาถึงโรงเรียนอ่ะเนี่ยครั้งนั้นอ่ะทำให้เราแบบจำจำได้แบบจำถึงทุกวันเนี้ย ใช่ไหมอย่าง อย่างเอ๋อย่างเล็กอย่าง พรชัย เราเตะบอลด้วยกัน เออแล้วตอนตอนที่เราย้ายมาโรงเรียนอ่ะเราจะคิดว่าเราอ่ะเป็นคนต่างถิ่น ทุกคนต่างถิ่นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะมีเพื่อนไหมวะ เออแต่พอเราเข้ามาในห้องเฮ้ยทำไม เพื่อนนิสัยดีกันทั้งนั้นเลยวะ ทำไมเราถึงรู้ว่ารู้จักเพื่อนห้องกอห้องขอพร้อมๆกันเพราะอะไรป่ะครูเคยปล่อยให้เราไปนั่งรวมกัน ถ่ายรูปอยู่ในเคยเคยเห็นรูปใบนั้นไหมที่ที่อยู่หน้าเสาธง รูปนั้นอ่ะที่ถ่ายรวมกันเลยทำให้เราจำชื่อได้จำคนที่เรามารวมกันนั่งประชุมรวมกันช่วงวันรู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันไง
วันศุกร์วันศุกร์
อ่าแล้วทำให้สาเหตุทำให้เราจำได้ เออเราจำได้ทั้งหมดจำได้ทั้งหมดก็คือนั่นเป็น
จะเลิกได้เลย
เออ
คือแบบเออแล้วมีอยู่ครั้ง
จริงนะใจจะขาด
เออ
มีวันนึงนะที่แบบยากทุกสิ่ง
แล้วจะมีบทสุดท้ายไอ้
เรารู้เลยว่าเราร้องไห้
ใจไม่จะขาด
มากเลย
ก็เนี่ยทุกคนทุกคนมีแบบมีน้ำใจแบบดีมากอ่ะแล้วทำให้เราแบบจำมาตลอดเลยโอ้โหตั้งสามสิบหกปีสามสิบสามปีก็ยังจำอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ยินดีที่เราต้องตามหาทุกคนแล้วให้มีแบบวันนี้มีวันแรกก็วันที่เรามอบทุนให้กับโรงเด็กที่คลองตะเพชรใช่ไหมวันนั้นก็คือเป็นวันที่แบบโอ้โหแบบปลื้มมาก
เราได้รู้
เออ ใช่ครั้งแรกที่เราเจอ
รู้สึกจะบ้านบ้านก่อนเนาะ
ใช่บ้านพรใจ ก็วันนั้นในวันที่มอบทุนก็ก็ happy มากนะครับนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่เราจะไม่ได้เจอครบทุกคนแต่ว่ามันก็มันมันก็มีความสุขที่ว่าเราได้เห็นเราได้คุยกันนะวันนั้น
ถ้าครั้งนี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์เราว่ามันน่าจะเยอะ
มันก็จะเยอะกว่าได้
เพราะวันนี้คุณนายเล่น
ลูกอยู่ร้อยปีป่ะ
คุณนายลอยกระทง
เราไม่เราเราไม่อยากจะมานะเจอกันในวันวันขาวดำอ่ะ เราไม่อยากเจอในวันขาวดำใช่ไหม
หลงไม่ถูก
เอ้ย
จริง
เดินเดินแบบว่าเฮ้ยคนนั้นเป็นนู้นคนนี้เป็นอันนี้เรามาเจอกันในวันขาวดำเราไม่อยากเจอแบบวันนั้นเออเออเราอยากเจอในบรรยากาศแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นคือสิ่งที่เราถามว่ามันมันยากที่เราจะหาทุกคนมารวมกัน
เออจะมีหรือไม่มีทักกันไปเลย
คนไทยรู้ไหมว่าเราอะกลัวมากเลยนะแต่ก่อนอะเรามีเพื่อนชื่ออะไรวะพ่อมชื่อองุ่น
บางทีมันนึกชื่อไม่ออกจะไปทักคนเสียหน้าเสียตา
เราเราเดินเข้ามากันไม่ได้หรอก
ตัวผอมๆแห้งๆจะลินแหละพ่อชื่อองุ่นใช่ปะ
เออ
มันจะเชื่องุน
พ่อ
ไอ้งุนงุนพ่อ
จะลิน
เออ
จะลิน
อยู่หลุมมะนาวข้างในมะนาวอ่ะ
ไม่ไม่คือคนไม่กล้าคุยกับเรา
จะลินยังอยู่เหรอ
เขาเสียแล้ว
เสียไปแล้วเสียไปแล้วเสียไปเสียไปหลายปีแล้วนะ
มีเพื่อนร่วมรุ่นที่เสียไปประมาณกี่คนนะสามคนใช่ไหมเสียไปแล้วอ่ะ
พ่อเขาเลื่อยไม้เขาเลื่อยไม้อะไร
ไม่ได้เสีย
ไม่สบาย
ไม่อ่อน
ใช่เนี่ยลุกลุกลุกเขาจะคล้ายอย่างนี้จะลินจะลินจะจะเตี้ยจะคล้ายอย่างนี้เลย
บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้าน
เขาจะขาวขาวขาวแบบขาวกีฬาขาวสาย
แต่ที่เราให้เขาไปทำบัตรประชาชนอ่ะเพราะเขาเป็นนายแล้วอ่ะเขาเรียนจนเป็นนายอ่ะ
จะลินเหรอ
ใช่เป็นนายจะรีแล้วจบ
อ๋อค่ะค่ะไม่จบว่าเขาเขาแต่งเรียน
อ่ะปะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ไป
นะคะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพ โอเคครับ